ไม่ธรรมดาทำความรู้จักผู้กองธรเด็กวัดสายสืบจับทิดแย้มชีวิตสุดโลดโผนจากลูกชาวนาสู่ตำรวจกองปราบข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของทิดแย้มอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงที่ยักยอกเงินวัดกว่า300ล้านไปเล่นการพนันบาคาร่าออนไลน์กระทั่งต่อมามีการออกหมายจับและจับสึกจากการเป็นพระในเวลาต่อมานอกจากนี้ยังพบเส้นทางการเงินไปพัวพันกับหญิงสาวคนสนิทซึ่งเป็นนายหน้าเว็บพนันจนเป็นประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยทีเดียวจากการเข้าจับกุมดังกล่าวมีนายตำรวจคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในเวลานี้เป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอกจากกองปราบปรามที่เข้าไปแฝงตัวเป็นเด็กวัดหาข้อมูลเบาะแสต่างๆภายในวัดไร่ขิงเป็นเวลานานเกือบ8เดือนกระทั่งปรากฏภาพของร้อยตำรวจเอกแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับร้อยตำรวจเอกนิติธรประชันกาญจนาหรือผู้กองธรตำแหน่งรองสวกก5บกป.มีดีกรีไม่ธรรมดาเคยเป็นอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยมีผลงานสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาคดีสำคัญมากมายมีผลงานสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาคดีสำคัญก่อเหตุอุกฉกรรจ์มามากมายเคยได้รับโล่เกียรติยศสืบสวนดีเด่นมาหลายครั้งก่อนจะมาเป็นผู้กองธรนายตำรวจสัญญาบัตรกองปราบปรามชีวิตในวัยเด็กเคยเป็นมาทั้งลูกชาวนาเลี้ยงควายเกิดที่จังหวัดขอนแก่นเป็นหนุ่มโรงงานย่านสมุทรปราการกระทั่งเข้ารับการเกณฑ์ทหารได้2ปีและได้ตัดสินใจเข้าสอบเป็นนักเรียนตำรวจนครบาลรุ่น70จากนั้นเข้ารับการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ